โรงเรียนบ้านปางหมอปวงชัยบาลราษฎร์ศึกษา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ โดยอาศัยศาลาวัดบ้านปางหมอปวงเป็นสถานที่ศึกษา โดยชาวบ้านได้จ้างครูมาทำการสอนเป็นคนแรก ชื่อว่า นายชุมไม่ปรากฏนามสกุล ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ได้ยกฐานะเป็นโรงเรียนประชาบาลตำบล ทางราชการได้เข้ามารับผิดชอบจัดส่งวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ มาให้กับทางโรงเรียน และได้แต่งตั้งครูมาทำการสอนหลายคนด้วยกัน จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ทางราชการได้แต่งตั้งนายพุทธ วงเรียน มาเป็นครูใหญ่คนแรก เพื่อเข้ามาบริหารจัดการสถานศึกษา และร่วมมือกับชุมชน ก่อสร้างอาคารเรียนบนพื้นที่ดินบริจาค จากนายอินตา สุปราการ กำนันประจำตำบลณเวลานั้น เป็นจำนวน ห้า ไร่ สามงาน สี่สิบ ตารางวา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ราษฎรได้ร่วมกันบริจาคเงิน เพื่อซื้อที่ดินทางด้านทิศตะวันออกของโรงเรียนเพิ่ม ปัจจุบันโรงเรียนบ้านปางหมอปวง มีเนื้อที่ แปด ไร่ สองงาน สอง ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีอาคารที่ใช้ในการทำการเรียนการสอน สามหลัง อาคารประกอบอีกสองหลัง มีผู้บริหารสถานศึกษาจำนวนหนึ่งคน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน และนักเรียนจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพโดยชุมชนมีส่วนร่วม เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานและทักษะในการทำงาน ควบคู่คุณธรรม ดำรงชีวิตอย่างพอเพียง สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินและสีขาว น้ำเงินหมายถึงความเข้มแข็ง สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ อัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ ยิ้มง่าย ไหว้สวย มารยาทงาม เอกลักษณ์ของโรงเรียน คือ นักเรียนมีอนามัยสมบูรณ์ เกื้อกูลสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านปางหมอปวง จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา นางปุณณดาเตจะ โดยแบ่งการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่ายงาน ได้แก่ งานบริหารงานวิชาการ โดยนางรำพึง มะโน งานบริหารงานนโยบายและแผน โดยนางสาวเบญจมาศคำบุญงาม งานบริหารงานบุคคล โดยนางสาวอมรรัตน์ชัยวุฒิ และงานบริหารงานทั่วไป โดยนายศักดิ์สิทธิ์พลศักดิ์ การบริหารการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านปางหมอปวง มีการจัดทำโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจน ภายใต้ความยุติธรรมโปร่งใส ดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้ผู้เรียนอ่านออก เขียนได้ คิดคำนวณเป็น ส่งเสริมครูจัดหาผลิตสื่อ และนำสื่อมาใช้ได้อย่างหลากหลาย สนับสนุนให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ ดี แอล ที วี ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ โดยการเข้าอบรม สัมมนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อนำความรู้ที่ได้รับมาจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ชุมชน องค์กร หรือหน่วยงานอื่นๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา สร้างบรรยากาศ สภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด จากการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านปางหมอปวง ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานและทักษะในการทำงาน สามารถพึ่งตนเองและปรับตัวเข้ากับสังคมได้ ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม ดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นครูมืออาชีพ มีความภาคภูมิใจในวิชาชีพ สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการศึกษาภายใต้การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน